มากันที่อีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมมาดูวิธีการอันแยบยลนะครับของคนร้าย ซึ่งเป็นขบวนการในการลักลอบขนย้ายหรือว่าลำเลียงยาเสพติดล็อตใหญ่นี่นะครับคุณผู้ชมสำหรับวิธีการของแก๊งนี้เนี่ยเขาใช้ผู้หญิงหรือว่าหญิงสาวในการขับรถกระบะนะครับเพื่อที่จะตบตาเจ้าหน้าที่ตำรวจแถมยังนะครับใช้กระสอบปุ๋ยขี้ไก่กลบกลิ่นในส่วนของยาเสพติดอีกด้วยซึ่งยาเสพติดที่ขนย้ายในล็อตนี้ก็ถือว่าเป็นล็อตใหญ่เลยทีเดียวนะครับมีจำนวนประมาณกว่า
ค่ะ อืม
สามล้านหกแสนเม็ดนั่นเองครับ ไปกันที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันหน่อยนะครับเรื่องนี้พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ร่วมกันแถลงข่าวผลการจับกุมนางสาวกนกการหรือว่าการอายุ สี่สิบ ปีนะครับเป็นชาวกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นผู้ต้องหาพร้อมด้วยยาบ้าจำนวน สามล้านหกแสน เม็ดเลยทีเดียว
ค่ะ
โดยยาบ้าเนี่ยบรรจุอยู่ในกระสอบซุกซ่อนเอาไว้ในรถยนต์กระบะ Ford Ranger สีเทาดำนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งท่านบอกว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบว่าจะมีการขนยาบ้าจำนวนมากมาจากแถบจังหวัดทางภาคเหนือเพื่อส่งไปในพื้นที่จังหวัดแถบแถบปริมณฑลก็ใกล้กับกรุงเทพมหานครนี่นะครับโดยจะใช้รถกระบะ เจ้าหน้าที่ก็เลยได้มีการเฝ้าติดตามและวางกำลังเพื่อจับกุมจนสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งริมถนนพหลโยธินขาเข้ากรุงเทพมหานครช่วงหมู่ที่เก้าอำเภอวังน้อยที่อยุธยานะครับขณะที่ผู้ต้องหากำลังแวะเข้าห้องน้ำนั่นเองครับนี่นะครับเป็นกระสอบกระสอบเลยทีเดียวบรรจุนะฮะสำหรับยาบ้าล็อตนี้แล้วก็เป็นอย่างที่บอกกระสอบปุ๋ยขี้ไก่นะฮะเพื่อที่จะใช้กลบกลิ่นยาเสพติดนั่นเองครับ
ค่ะ
ซึ่งผู้ต้องหาก็คือหญิงสาวนี่นะครับเป็นผู้ขับขี่เพียงคนเดียวเพื่อที่จะตบตาตำรวจเมื่อมีการเข้าจุดตรวจก็เบี่ยงเบนความสนใจไม่ให้มีการตรวจค้นอย่างละเอียด นอกจากนี้ยังพบว่ามีการใช้ถุงบรรจุปุ๋ยคอกซึ่งเป็นขี้ไก่นี่นะครับปะปนมากับยาเสพติดเพื่อที่จะใช้กลบกลิ่นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพบอกว่ารับจ้างลำเลียงยาบ้ามาจากพื้นที่ภาคเหนือมาส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่ปริมณฑลทำมาแล้วหลายครั้งโดยจะได้รับค่าจ้างครั้งละประมาณ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาทนะครับซึ่งยาบ้าที่จับกุมได้ทั้งหมดถ้าเข้าสู่กระบวนการของกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดก็จะมีมูลค่าสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวครับ กลุ่มผู้ค้ายาเสพติดก็จะมีการพัฒนาและปรับเปลี่ยนวิธีการในการขนย้ายยาเสพติดหลากหลายวิธีการนะครับรวมถึงมีการเปลี่ยนเส้นทางด้วยมีการตรวจสอบจุดตรวจตามเส้นทางต่างๆเพื่อหลบหลีกด่านตรวจซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการและยุทธวิธีต่างๆในการตรวจค้นและสังเกตความผิดปกติของรถยนต์ทุกชนิดที่เข้ามาในบริเวณด่านตรวจรวมถึงการใช้เทคโนโลยีและการสืบสวนขยายผลจากการจับกุมผู้ค้ารายย่อยรายเล็กรวมไปถึงผู้เสพให้มากที่สุดเพื่อสาวไปให้ถึงกลุ่มผู้ค้ารายใหญ่อย่างที่มีการจับกุมในครั้งนี้นั่นเองครับฟังเสียงในการแถลงสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ก็สืบเนื่องจากนโยบายของทางรัฐบาลครับ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการ กลาโหมนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้มีนโยบายให้บูรณาการกัน จับกุม ยาเสพติดให้ครบกระบวนการตั้งแต่ต้นทางครับแล้วก็นโยบายของท่าน พลเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับท่านผบกวาดล้างยาเสพติด อย่างละเอียดนะครับโดยในพื้นที่ทุกโรงพักเรียงยาเสพติดล็อตใหญ่จากจังหวัดเชียงราย จากพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาทางจังหวัดเชียงรายลำเลียงเข้าสู่ภาคกลางมายังปริมณฑลเพื่อกระจายไปสู่ ผู้ค้ารายกลางและรายย่อยต่อไปในพื้นที่ปริมณฑลและกรุงเทพมหานครครั้งนี้เราก็ได้จับกุมผู้ค้า รายนี้ได้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
งานของทาง เจ้าที่ตำรวจทุกๆนายนะครับที่ได้มีการประสานการทำงานร่วมกันนะครับโดยเฉพาะครั้งนี้นั้นนะมีการขยายผลและก็สามารถจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญนะครับพร้อมของกลางเป็นจำนวนมากซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของทางรัฐบาลครับโดยเฉพาะยิ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับท่านอนุพงษ์เผ่าจินดาแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับที่ได้มอบหมายให้กับทุกส่วนราชการทุกหน่วยงานได้มีการสนธิกำลังร่วมกันนะครับในการออกไปแก้ไขปัญหาในเรื่องของยาเสพติดโดยเฉพาะยิ่ง เพิ่มความเข้มในเรื่องของการขยายผลการจับกุมซึ่งเมื่อสักครู่ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรว่าจะเป็นในเรื่องของการป้องกันปราบปรามหรือว่าการบำบัดรักษา ขณะนี้นั้นเราขณะนี้เราได้มีการตรวจปัสสาวะนะครับแล้วจากนี้ไปก็จะได้มีการ ส่วนหนึ่งครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้ทาง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งท่านได้กรุณาในพื้นที่อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับก็ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญที่ทางท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย นะครับได้มีการหารือร่วมกับทางท่านผู้บัญชาการในโอกาสต่างๆนะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยทางจังหวัดจะได้รับไปในการที่จะไปขยายผลและก็ไปมอบนโยบายให้กับทางเจ้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็ทางท่านนายอำเภอซึ่งเป็นนายทะเบียนอาวุธปืนต่อไปครับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ และพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ สำหรับ รายนี้นะฮะสามล้านหกแสนเม็ดเนี่ยครับ ในทีมงานที่ดำเนินการจับกุมก็มีข้อมูลในการสืบสวนมาก่อนอยู่แล้วนะครับ เเขาลำเลียงมานะครับ โดยใช้รถปิกอัพคันนี้นะฮะ บรรทุกข้างหลังปกตินี่เลยฮะแล้วก็มีผ้าใบสีน้ำเงินคลุมอยู่เขาเขาไม่ได้ปกปิดอะไรมากไปกว่าที่เราเห็นนะครับ เขาเขาเขาวางไว้แล้วก็มีข้างบนจะมีปุ๋ยเข้าใจว่าตรวจแล้วเป็นขี้ไก่นะฮะ วางเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ ในรถ จะมีอยู่ สามคนเป็นผู้หญิง นะครับอีกสองคนเป็นลูกซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็เพื่ออำพรางและก็ตบตาเจ้าหน้าที่รัฐในการที่ขนลำเลียงมาอันนี้ผมเอ่อเล่าพฤติแผนพฤติกรรมสั้นๆให้ฟังนะครับ ในพื้นที่จังหวัดอยุธยานะครับมีทั้งจุดพัก แล้วก็ส่งผ่าน นะครับจุดพักหมายถึงว่ามาส่งของที่นี่แล้วก็พักที่นี่เพื่อแพร่กระจาย นะครับผม ยืนยันว่าผมมีข้อมูล สำหรับการสำหรับแก๊งขนยาเสพติดพอสมควรนะครับนะครับก็จะดำเนินการกวาดล้างและก็จับกลุ่มทั้งจุดพักแล้วก็พื้นที่ผ่านอย่างรายนี้ผ่านไปที่ ในจังหวัดภาคกลางในจังหวัดนนทบุรีเพื่อส่งต่อผ่านก็ไม่ได้นะครับ พักก็ไม่ได้นะครับต้องยืนยันอย่างนี้ครับผมเดี๋ยวผมกวาดล้างทั้งหมดก็ยืนยันกับผู้บัญชาและก็พี่น้องสื่อมวลชนด้วยครับ
สวัสดีพี่ ลายเนี่ยก็จะเป็นยี่ห้อนี้ส่วนใหญ่ สองเก้า สองเก้าฮะ ต่อไปอยุธยาเม็ดละสามร้อยเพราะมันหาซื้อยาก คนขายก็ไม่มีที่ขาย คนซื้อก็ไม่มีที่ซื้อ นะฮะคือคือเอ่อเรื่องการปราบปรามยาเสพติดเนี่ยนะครับเรา เราพยายาม ใช้มาตรการเข้มข้นนะฮะเอ่อ ถ้ามาลำเลียงมาจากพื้นที่ชายแดนเราก็จะจับเส้นทางลำเลียง และในพื้นที่เนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็เน้นให้ไปเอ็กซเรย์ทุกพื้นที่นะครับ ให้ไปหาให้ได้ว่าทุกตำบลหมู่บ้านมีใครเป็นผู้เสพบ้าง นำผู้เสพออกมา บำบัดรักษาและขยายผลเอาข้อมูลจากผู้เสพเนี่ยหาผู้ค้ารายย่อยให้ได้นะครับ เมื่อได้ผู้ค้ารายย่อยแล้วเนี่ยเราก็จะทำการ จับกุมนะครับแล้วก็ขยายผลต่อหาผู้สมคบเพื่อทำการยึดทรัพย์และขยายไปสู่พ่อค้ารายกลางและรายใหญ่ต่อไป เราทำสองอย่างสวนกันครับ พวกลำเลียงมาเราก็ จัดการตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางนะนโยบายหลักของท่าน นายกรัฐมนตรีเลยครับให้จัดการกระบวนการค้ายาเสพติดแบบให้ครบวงจร ต้นทางกลางทางปลายทางต้นทางคือลำเลียงเข้ามาจากชายแดนนะครับกลางทางคือระหว่างลำเลียงมาอย่างเช่น ที่อยุธยาเนี่ยจับได้กลางทางปลายปลายทางก็คือต้องการส่งไปที่ ปริมณฑลที่จังหวัดนนทบุรีเพื่อกระจายเข้าสู่ผู้ค้ารายรายกลางรายย่อยต่อไปเพื่อขายกับที่ ประชาชนตามชุมชนหมู่บ้านนะครับนี่ในในอีกมาตรการหนึ่งเราทำจาก หมู่บ้านขึ้นมา ทุกหมู่บ้านเจ้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าที่ตำรวจเราไปเอ็กซเรย์ไปหาข้อมูลจากทุกบ้านนะครับว่าบ้านใครติดยาเสพติด เอาผู้ติดออกมาบำบัดและขณะเดียวกันเราก็เข้าสู่กระบวนการสอบสวนสืบสวน ว่าซื้อยามาจากใคร สอบถามผู้เสพ สี่ห้ารายพูดกันตรงกันว่าซื้อมาจากนายก ซึ่งเป็นผู้ค้ารายย่อยเราก็จะประสานกับทางอัยการศาลขอหมายจับจับผู้ค้ารายย่อยให้ได้นะครับต่อไป ทุกตำบลหมู่บ้านผู้ค้ารายย่อยก็จะถูกดำเนินคดีจับหมดนะครับเมื่อได้ผู้ค้ารายย่อยเสร็จเราทำการสอบสวนขยายผล นะครับเพื่อ จับคนที่เกี่ยวข้องในกระบวนการทั้งหมด ยึดทรัพย์มันต้องดำเนินการอย่างขั้นเด็ดขาดแบบนี้ครับไม่งั้นไม่หมดนะครับทำสองอย่างด้วยกันหนึ่งจับเส้นทางการลำเลียงสองจับผู้ค้ารายย่อยในพื้นที่นะครับก็จะกวาดล้างไปเรื่อยๆนะครับ ภูธรก็ตามที่ท่านผู้ว่านำเรียนเมื่อสักครู่ครับว่าทางท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีการมอบนโยบายร่วมกับ